สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เพจ Double T Used Car ได้นำรถดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Honda Civic หนึ่งจุดแปด E ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นี่เองนะครับคันนี้มาพร้อมกับแรงม้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตัวกับอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตรนะครับผมศูนย์ถึงร้อยของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ สิบ วินิดๆเพียงเท่านั้นนะครับอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยอยู่ประมาณ สิบห้า สิบหก นะครับมีให้เห็นแน่นอนโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถที่ผมเพิ่งได้มาเนี่ยเขามีดีและมีความน่าใช้ยังไงกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยดู ตรงบริเวณด้านหน้ารถของเขานะครับก็คือได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ทั้งสองฝั่งนะครับผมกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับของ Honda s i Civic ของเขาตัว เอฟ บี นั่นเองนะครับผมล็อกถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นไอตัวไฟตัดหมอกนะครับมีให้ทั้งสองฝั่งแล้วชิ้นล่างสุดเนี่ยเป็นสีดำเห็นไหม ดูสปอร์ตมากๆเลยชุดแต่งของเขาเนาะโอเค ถัดมานะครับ ในส่วนของด้านข้างบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของล้ออลลอยขอบ สิบหก นิ้วนะครับ ผมยางดอกยังจัดเต็มอยู่เลยยางปี ยี่สิบสอง นะครับผมโอเคเนี่ยเห็นไหมเนียนกริปเลย สวยมากๆเลยนะครับสำหรับตัวแม็กเจ้า Civic คันนี้นะครับโอเค ถัดมาในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างเขาเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้จากข้างในเลยนะครับ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นองศานะครับ สามารถปรับจากข้างในก็ได้ หรือว่าจะให้เขาพับจากข้างในก็ได้เช่นกันนะครับ ผมโอเค ลืมบอกไปมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับทั้งสองฝั่งครับซ้ายแล้วก็ขวานะครับ ถัดมาในบริเวณของกระจกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นกระจกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรที่บังลมบังแดดนะครับ โอเค ถัดมาในส่วนของ เส้นสายนะครับ ผมเส้นสายด้านข้างนะครับ ของเขาเนี่ยเวลาจะดูเส้นสายเจ้ารถไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามนะครับ ผมก็สามารถดูได้โดยการที่เราจะย่ออย่างนี้นะครับ มองลงไป สี่สิบห้า องศามองขนานกับตัวรถนะครับ ดูตัวเส้นสายของเขาคือคันนี้ได้เนียนกริบเลย เส้นสายยังเป็นเส้นสายแบบเดิมๆเลยนะครับ ผมลักยิ้มสักจุดยังไม่มีเลยสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับผมแล้วก็สเกิร์ตด้านล่างเห็นไหมจะตัดกับสีรถเลยคือเป็นสีดำนะครับถือว่าสวยมากๆเลยดูสปอร์ตสุดๆไปเลยนะครับโอเค ถัดมาในบริเวณของด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นตัวที่อยู่ของไฟไฟหลังนะครับ ก็เป็นไฟแบบไอ ฮาโลเจนนะครับ ผสม แอล อี ดี ด้วยนะครับนี่นี่ ก็จะมีแบตของไอตัว หนึ่งจุดแปด i-VTEC นะครับ ตัวขนาดเครื่องของเขาแล้วก็มีชื่อรุ่นย่อยไม่ใช่ชื่อรุ่นไอ Civic ของเขานะครับ มีแบตของ Honda ให้ด้วยนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีกต่างหากนะครับ สปอยเลอร์นะครับ ตรงนี้บริเวณตรงนี้โอเค ถือว่าออกแบบมาได้ดีแล้วก็ดูสวยมากๆนะครับ เห็นไหม ตัวสเกิร์ตด้านหลังนี่คือดูสปอร์ตสุดๆไปเลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยขออนุญาต เปิดมา นะครับบริเวณด้านท้ายนะครับดูสันลอนต่างๆนะครับ ดูสันลอนต่างๆนี่คือแบบได้เดิมเลยนะครับจิกไปนี่ยังนุ่มๆอยู่เลยนะครับ ได้เดิมนะครับ ด้านท้ายนี่มีพื้นที่พอสมควรเลยนะครับผมสามารถเอ่อใส่พวกสัมภาระใหญ่ๆพวกกระเป๋าเดินทางเนี่ยได้ประมาณสักสองใบได้นะครับก็ถือว่าอเนกประสงค์สุดๆนะครับยก ที่พรมขึ้นมานะครับดูหลุมอะไหล่นะครับหลุมอะไหล่นะครับ ก็คือยังเป็นหลุมอะไหล่แบบเดิมๆนะครับมีไอชุดเปลี่ยนล้อยางให้ยางอะไหล่ยังมีครบนะครับผมตรงนี้ถือว่าจัดเต็มนะครับเรื่องความปลอดภัยเนาะเวลาเกิดอุบัติเหตุก็สามารถใช้ตรงนี้ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นั่นเองโอเค ถัดมานะครับมาดูในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเคอีกฝั่งหนึ่งก็ ก็จะคล้ายๆกับฝั่งนู้นนะครับผมตรงนี้เออลืมบอกเรื่องของประตูไปประตูของเขาเนี่ยเป็นแบบ keyless go นะครับเวลาเราจะล็อกรถกดล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับเราจะเปิดรถเราก็ยื่นมือเข้าไปนะครับแล้วก็เปิดได้นะครับอย่างนี้ประมาณนี้ถ้าเราจะล็อกรถก็กด หนึ่งทีก็คือจะล็อกรถเลยถือว่า ใช้ง่ายเนาะใช้ง่ายใช้สะดวกมากสำหรับเจ้ารถคันนี้ก็คือเป็นรถคันหนึ่งที่มีขนาดกำลังดีเนาะขนาดกลางๆนะครับเป็น B segment แล้วก็ได้หน้าตาสปอร์ตโฉบเฉี่ยวประมาณนี้ไป ขับดูเล่นนี่โหสาวๆกรี๊ดแน่นอนครับโอเค รอบๆรถก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของในรถกัน เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในรถของเจ้า Honda Civic หนึ่งจุดแปด E คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับเหยียบเบรกหนึ่งที่กด Push Start นะครับไอตัวปุ่ม Push Start นี่จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ โอเคเห็นไหมสตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะครับนิ่งๆเงียบๆนะครับโอเค ถัดมานะครับในส่วนของไมล์เจ้าคันนี้นะครับขออนุญาต บอกเจ้าไมล์เลยนะครับไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบเจ็ด โลไมล์แท้ๆเลยครับเช็คศูนย์ตรงนะครับเช็คศูนย์ตรงคันนี้ไมล์เดิมๆจาก ลูกค้าคนเดิมนะครับลูกค้ามือเดียวด้วยนะครับที่สำคัญโอเคถัดมาในส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับก็จะมีตัว เพิ่มเสียงลดเสียงจากตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ดูพวกเมนูต่างๆนะครับมีจอเล็กๆอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วก็มีปุ่มรับสายนะครับวางสายจากตรงนี้ได้เช่นกันนะครับคือคันนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นั่นเองนะครับเอ่ออีกอย่างหนึ่งแอร์ของเขานะเป็นแอร์ออโต้ลืมเปิดเลยตอนนี้ร้อนมากนะครับ แล้วก็กดอ่ากดเข้าไปเป็นแอร์ออโต้นะครับก็คือเลือกปรับ เป็นดิจิตอลนะครับตัว display เนี่ยคือโชว์มันแสดงผลแบบดิจิตอลดิจิตอลเลยนะครับโอเคแอร์ถือว่าเย็นฉ่ำนะสำหรับคันนี้ตอนขับมานี่คือเย็นเจี๊ยบเลยถือว่าหนาวเลยทีเดียวนะครับโอเคแล้วตรงนี้ก็เป็นแผงควบคุมนะครับในส่วนของวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับก็คือสามารถเลือกควบคุมจากตรงนี้ได้นะครับแล้วแล้ว แล้วก็จะมีในปุ่มของ หนึ่งถึงหกเนี่ยคือสามารถเลือกเซตคลื่นได้นั่นเองครับแล้วก็สามารถใส่ ซี ดี นะครับจากตรงนี้ได้เช่นกันนะครับโอเคถัดมาในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของไฟฉุกเฉินนั่นเองครับ แล้วก็ในปุ่มของด้านขวาตรงนี้นะครับ บริเวณตรงข้างๆพวงมาลัยด้านขวาตรงนี้ก็จะมี Econ ให้นะครับ ก็คือกดปุ่มนี้รถก็จะหนืดๆขึ้นนิดนึงนะครับ แต่จะมีการที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ ก็คือทำให้ save มากขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคก้านไฟเลี้ยวของเขาอยู่ฝั่งขวานะครับ แล้วที่ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นที่ปัดน้ำฝนนั่นเองครับผม โอเค กระจกนะครับ อันนี้มีกระจกให้ด้วยเนาะพิเศษสุดๆเลย <laughs> แล้วก็มีไฟนะครับ ไฟมีทั้งหมดสองตำแหน่งนะครับ ก็คือตอนหน้าและตอนกลางนะครับ จะเปิดก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีไฟตอนกลางให้ด้วยเช่นกันนะครับผมถัดมาในส่วนของใต้แอร์นะครับ ก็จะมีที่เสียบจะเป็นที่เสียบเต้าเสียบนะครับสำหรับชาร์จแบตชาร์จไฟนั่นเอง มีสายเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ให้ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ปึ๊บตรงนี้สามารถวางแก้วน้ำได้ประมาณสองใบนะครับ นี่ปิดนี้เห็นไหม สวยๆ เก๋ๆเนาะเบรกมืออยู่นี่นะครับ ตรงนี้วางโทรศัพท์วางของเล็กๆน้อยๆได้ วางเศษตังค์ได้นะครับตรงนี้ก็วางเศษตังค์ได้เช่นกันนะครับ บริเวณฝั่งขวามือนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของแผงควบคุมกระจกไฟฟ้านั่นเองเห็นไหมนี่กระจก กดพับได้นะครับ จากตรงนี้แล้วก็เลือกปรับองศาจากด้านในได้เช่นกันนะครับแอร์ในส่วนของออโต้เอ้ไม่ใช่แอร์เรียกว่าอะไรไอกระจกนะครับ กระจก ไฟฟ้าเนี่ยสามารถออโต้ฝั่งหนึ่งเนาะก็คือฝั่งคนขับเนาะฝั่งที่เหลือเนี่ย อาจจะต้องกดค้างนิดนึงนะครับ เพื่อทำให้เขาเปิดนั่นเองแต่ถ้าฝั่งเป็นฝั่งคนขับเนี่ย กดทีเดียวนะครับ มันก็จะเป็น ออโต้ให้เองนะครับ ประมาณนี้เนาะในส่วนของด้านหน้ารถนะครับโอเคลืมบอกในส่วนของที่บังแดดนะครับ ที่บังแดดเนี่ยมีกระจกให้ด้วยทั้งสองฝั่งนะครับ แต่จะไม่มีไฟมาให้อาจจะต้องกดเปิดไฟจากด้านหน้าอย่างนี้เอานะครับ แต่ว่าเอ่อเขาเรียกว่าตำแหน่งของไฟเนี่ยมันส่องถึงหน้าเราอยู่แล้วเนาะไม่ต้องมีไฟเพื่อ ให้มันดูยุ่งยากหรือว่าให้มันดูเกะกะลูกตาเลยนะครับโอเคที่เหนือจิตใจนะมีให้ทั้งสี่ตำแหน่งเลยนะครับ ฝั่งคนขับฝั่งคนนั่งหรือด้านหลังนะก็มีให้เช่นกันนะครับ ผมเสาเอนี่ออกแบบมาได้ถือว่าเล็กมากๆนะครับ ทัศนวิสัยต่างๆของเจ้ารถคันนี้ถือว่าปลอดโปร่งนะครับ ก็ ขับง่ายเนาะก็คือไม่ได้รู้สึกว่ามันอึดอัดแต่อย่างใดนะครับ กระจกด้านข้างนี้ก็ถือว่าใหญ่กำลังดีเนาะ ก็คือใหญ่แบบว่า กำลังดีครับก็คือไม่ได้ใหญ่เกินไปหรือว่าเล็กจนเกินไปนะครับทัศนวิสัยเวลาขับรถคันนี้ถือว่าโอเคขับได้ดีขับได้สบายเลยแหละเนาะในส่วนของเบาะนะครับเบาะคันนี้ถือว่าออกแบบมาได้ดีมากๆเลยสำหรับเจ้ารถ ซีดาน segment นี้นะผมขอชื่นชมเจ้าคันนี้เลยว่าเขาออกแบบมาได้เบาะรองรับถึงต้นขาเลยนะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะครับก็คือตั้งแต่หัวเนี่ยถึงเพดานเนี่ย headroom เนี่ยเหลือประมาณฝ่ามือกว่าๆเลยทีเดียวนะครับตัวเบาะด้านหลังนะครับรองรับได้ดีนะครับโอบกระชับกำลังดีนะครับมีพื้นที่ สำหรับ ไหลๆนิดนึงนะครับแต่ก็ โอบกระชับกำลังดีสำหรับคนที่ตัวใหญ่กับผมก็สามารถขับคันนี้ได้อย่างสบายนะครับโอเค ในส่วนของด้านหน้านะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับหรือบอกนี่มีที่ใส่เอกสารใส่เล่มใส่ต่างๆมีให้ครบนะครับนะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ใส่ของได้นะครับแล้วใส่ เสียบพวก ยู เอส บี ได้เช่นกันนะครับเวลาจะใส่เพลงใส่อะไรก็สามารถใส่ได้จากตรงนี้ได้เช่นกันโอเคในส่วนของหน้ารถก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหลังรถกันปะ เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของหลังรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นเลยต้องขอชื่นชมเหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับเจ้าเบาะของเจ้า Civic คันนี้เป็นอะไรที่ประทับใจผมมากๆเลยนะครับเวลานั่งปุ๊บเนี่ยหลังติดเบาะเต็มหลังปุ๊บเนี่ย ตัวด้านล่างเนี่ยเบาะด้านล่างเนี่ยรองรับถึงต้นขาเลยนะครับอาจจะเหลื่อมๆนิดนึงเนาะอาจจะเหลือประมาณนิ้วสองนิ้วแต่ถือว่าเป็นการนั่งที่สบายเอามากๆเลยนะครับผมมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้มีที่แขวนไม้แขวนเสื้อให้แขวนของต่างๆให้จากตรงนี้ได้เช่นกันนะครับมีตรงนี้ด้านข้างกระจกไฟฟ้านะครับมีทั้งสองฝั่งเลยซ้ายแล้วก็ขวามีล็อกให้มีกรอนให้นะครับผมกระเป๋าเอ้ยกระเป๋าจิงโจ้นะครับใส่เอกสารมีให้ทั้งสองฝั่งเช่นกันนะครับและตรงกลางตรงนี้นี่เพิ่มความสบายนะครับก็จะมีที่ พักแขนแล้วก็วางแก้วได้สองใบด้วยเช่นกันนะครับแต่บริเวณด้านข้างตรงนี้นี่อาจจะวางขวดน้ำได้เล็กๆนะครับแต่พวกของใหญ่กว่านั้นก็คือไม่สามารถใส่ได้แล้วนะครับโอเค คันนี้ถือว่าพิเศษสุดๆเลยเนาะเลือกความสบายสำหรับเจ้า Civic คันนี้ถือว่าสบายเอามากๆเลยนะครับส่วนตัวชอบมากๆนะครับโอเค ด้านหลังนะครับก็จะมีประมาณนี้มีลำโพงด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะมีประมาณประมาณนี้เนาะมีเบลให้นะครับสองตำแหน่ง ประมาณนี้นะครับ ที่เหนือใจโอเคหรือบอกไปนี่ไอ เข็มขัดนะเข็มขัดนิรภัยเนี่ยสามารถเลือกปรับองศาได้ขึ้นสูงลงต่ำได้นะครับโอเคในรถก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Civic เอฟ บี คันนี้ หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับเป็นรถคันหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่าเอ่อ คันนี้ผมได้มาบ่อยเนาะก็คือถือว่าเป็นคันหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับก็คือนอกจากหน้าตาหล่อเหลาของเขาแล้วเนี่ยการขับขี่ของเขาก็ดีเช่นกันครับช่วงล่างเซ็ตมาได้กำลังดีเลยนุ่มไม่แข็งจนเกินไปนะครับก็ขับได้ความเร็วสูงเนี่ยคือปลอดภัยเลยนะครับส่วนตัวถือว่าประทับใจเอามากๆสำหรับเจ้า Civic เอฟ บี คันนี้นะครับโอเคตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของเจ้าเครื่องยนต์เจ้า เอฟ บี คันนี้กันไป เอาละครับแล้วนี้ก็เป็นในส่วนของเจ้าห้องเครื่องของเจ้า เอฟ บี คันนี้นะครับปี สองพันสิบสี่ คันนี้ให้พละกำลังนะครับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตัวกับอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตรนะครับก็คือถึงว่าหลังติดเบาะนิดๆนะครับผมเวลาเราคลิกดาวไปเนี่ยก็มีอาการหลังติดเบาะแน่นอนคันนี้นะครับสำหรับคันนี้โอเคศูนย์ถึงร้อยของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ สิบ วินิดๆเพียงเท่านั้นนะครับอัตราการบริโภคน้ำมันของเขาอยู่ประมาณ สิบห้า สิบหกเนี่ยมีให้เห็นแน่นอนครับผมขึ้นอยู่กับการเหยียบเลยขึ้นอยู่กับว่ารถติดไม่ติดยังไงนะครับผมแต่ทางไกลเนี่ย สิบห้า สิบหก มีให้เห็นแน่นอนนะครับหรือว่าจะมากกว่านั้นอีกขึ้นอยู่กับ การเหยียบของลูกค้าเลยนะครับผมโอเคถัดมานะครับเรามาดูในส่วนของเจ้า คันนี้นะครับ พวกไอ้รูหลุมต่างๆของเจ้าคันนี้นะครับ คือรูหลุมเดิมนะครับโครงสร้างของเขาเนี่ยคือได้เดิมเลยครับ สังเกตจากสังเกตจากไอ้พวกเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยรูหลุมต่างๆเนี่ยคือได้เดิมนะครับแต่ฝากระโปรงอาจจะมีแกะแล้วบ้างนิดนึงนะครับ เพราะว่าคันนี้บอกตรงๆเนาะมีเก็บสีมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมโอเคนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเติมน้ำมันได้ตั้งแต่ อี แปดห้า ขึ้นไปเลยได้หมดเลย อี แปดห้า อี สิบ นะครับ เก้าหนึ่ง เก้าห้า นะครับ เก้าเจ็ด หรือว่าแก๊สโซฮอล์อะไรก็คือเบนซินทุกตัวในโลกคันนี้ในโลกนี้ <laughs> ไม่ใช่คันนี้โลกในโลกนี้สามารถเติมได้หมดเลยสำหรับเจ้า Civic เอฟ บี คันนี้นี่เองครับผมหรือว่า flexible มากๆเลยสำหรับเจ้า Civic คันนี้เนาะก็คือถ้าเรายิ่งเติมพวกไอเอทานอลเยอะๆเนี่ยพวก อี แปดห้า หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะได้อัตราเร่งที่ดียิ่งขึ้นนะครับผมการเผาไหม้ก็ดีขึ้น แต่อาจจะหมดไวนิดนึงนะครับสำหรับการเติมพวกน้ำมันเอทานอลสูงๆนะครับผมโอเคครับก็สำหรับเจ้าคันนี้นะครับก็คือเพิ่งได้มาเลยสดๆร้อนๆเนาะไมล์ก็ไมล์แท้นะครับไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นกว่าโลเนี่ยคือถือว่าถามว่าเยอะไหมสำหรับ รถที่อายุประมาณนี้นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เนาะก็คือถือว่าเอ่อไมล์กลางๆแล้วกันเนาะไม่ได้ถือว่าว่าเยอะเกินไปนะครับก็ถือว่าเป็นไมล์กลางๆกำลังดีนะครับก็คือตามสภาพเลยเนาะก็คันนี้ก็คือ ผ่อนถูกด้วยผ่อนประหยัดด้วยผ่อนแค่ หกพัน นิดๆเองนะครับก็คือสามารถ เอาไปจับจองไปใช้สอยได้แล้วนะครับสำหรับเจ้า Civic เอฟ บี คันนี้นะครับโอเคครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากมาดูรถเจ้าคันนี้จริงๆนะครับผมสามารถมาดูได้ที่ เต็นท์ Double T Used Car บางบัวทองแห่งนี้นี่เองนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นที่อยู่และเบอร์ติดต่อให้ด้านล่างบริเวณตรงนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับชมรับฟังและติดตามช่อง Double T Used Car แห่งนี้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ